โอ้ สวยงาม ดอกมะเฟืองหวาน ติดดอกเยอะเลย ต้นมะเฟืองหวาน อยู่ในกระถาง อันนี้เขา นานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย อยู่ในกระถางเนี่ย เห็นบอกว่ายอดอ่อนๆนี่ กินกับลาบอร่อย น่ากินนะ สวยดีจังเลยอ่ะ สวยๆ รอกินมะเฟืองหวานในกระถางกันนะจ๊ะ มีอยู่สามต้นหลังบ้านด้วย แต่เราเพาะเมล็ดไว้เรียบร้อยแล้ว เผื่อว่าเขาหมดอายุไขนะ เราก็ยังมี มะเฟืองหวานทดแทน เพราะว่าเอา มะเฟืองสุกๆไปเพาะเรียบร้อย พาดู ดอกมะเฟืองหวาน นี่นะจ๊ะดอกมะเฟือง สวยงามมากเลย เหมือนภาพสามมิติแฮะ สวยจัง